บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาอัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปพร้อมๆกัน และที่สำคัญนะคะ เพิ่มเงินอุดหนุนพิเศษให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เริ่มในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้ทุกคนจริงหรือไม่ ล่าสุดนะคะ เช็คให้ชัวร์ค่ะ ผู้สูงอายุรับเงินแบบไหน รับเงินอย่างไร กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกมาแจ้งข่าวพี่น้องประชาชน ผ่านพศแล้วก็ตอบคำถามนี้อย่างชัดเจน จริงหรือไม่ เพิ่มเงินพิเศษอุดหนุนให้กับผู้สูงอายุเริ่มในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ข่าวฮอตที่สุดในตอนนี้ในกลุ่มผู้สูงอายุคงจะหนีไม่พ้น ว่าจะมีการจ่ายเงินเงินอุดหนุนพิเศษให้กับผู้สูงอายุนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกรมกิจการผู้สูงอายุออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ชัดเจนในทุกประเด็น เพื่อคลายข้อสงสัยนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุ หลายคนก็ลุ้นในใจว่า เอ๊ะ เพิ่มจริงๆหรือไม่ได้จริงๆหรือไม่ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะ กรมกิจการผู้สูงอายุมีการตรวจสอบข้อมูลค่ะ ในเรื่องของการแชร์ข้อมูล ว่าจะมีการเพิ่มเงินอุดหนุนพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยไม่ต้องลงทะเบียน ยืนยันว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเท็จนะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันยังไม่มีการประกาศเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามที่มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใด ซึ่งปัจจุบันนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ยังคงได้รับเงินอุดหนุนนะคะ ในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามที่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยกำหนด ซึ่งหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือนะคะ ก็จะแบ่งออกตามเกณฑ์อายุค่ะ ตามหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการจ่ายเบี้ยชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุค่ะ อายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปี รับเบี้ยชีพอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือนนะคะ อายุ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับเบี้ยชีพในอัตรา เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน และอายุ แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยชีพในอัตรา แปดร้อย บาทต่อเดือน เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยชีพในอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ ยังไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ ถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอม ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใด และเสียงสะท้อนกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ยังคงทวงถามเบี้ยชีพผู้สูงอายุให้กับผู้สูงอายุว่าจะได้เมื่อไหร่ บำนาญถ้วนหน้าจะได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
คือเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่ปีห้าสี่ถึงปีหกแปด สิบสี่ปีหกร้อยยังไงหกร้อยอยู่อย่างนั้น ผู้สูงอายุบอกว่าอยู่ไม่ได้ครับ ท่านประธานครับผู้สูงอายุทั่วประเทศฟังผมนะครับที่ท่านได้เงินผู้สูงอายุทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะรัฐบาลสงสารว่าท่านแก่แล้วไม่ใช่แต่ที่ท่านได้เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพราะท่านเสียภาษีให้กับประเทศนี้มาตลอดชีวิต ดังนั้นรัฐมีหน้าที่ในการตอบแทนเป็นสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุนี่เป็นสิทธิ์ที่ได้ท่านได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ท่านจะต้องได้เงินตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นครับ ทุกท่านที่เป็นผู้สูงอายุท่านรัฐดูแลผู้สูงอายุอย่างไร ให้ผู้สูงอายุวันละยี่สิบบาทให้กินข้าววันละครึ่งจานก๋วยเตี๋ยววันละครึ่งชามอย่างนี้ไม่ได้ ฝากท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับอย่าปล่อยให้ผู้สูงอายุในประเทศเราต้องอยู่อย่างอนาถาต่อไปอีกเลยครับขอบพระคุณครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นรัฐบาลยังไม่มีการจ่ายเงินเพิ่มอุดหนุนให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งจะเริ่มในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่อย่างใดนะคะส่วนที่จ่ายแน่นอนมาอัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนธันวาคมไปพร้อมๆกันค่ะในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มบุคคลที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐสิบสี่ล้านคนจะได้รับสิทธิ์วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทส่วนลดค่าการหุงต้มแปดสิบบาทนานสามเดือนส่วนลดค่าการหุงต้มแปดสิบบาทนานสามเดือนนะคะแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟนะคะรวมไปถึงในส่วนของค่ารถโดยสารประจำทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาทและเงินพิเศษเติมเข้าไปอีกแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะรวมจ่ายทั้งวงเงินรูดซื้อสินค้าแล้วก็แปดร้อยห้าสิบบาทอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช้จ่ายแบบจุกๆไม่มีสะดุดนะคะตามมาด้วยการจ่ายเงินค่ะวันที่สามธันวาคมนะคะเป็นการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทรอบเก็บตกรอบการโอนที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินสำหรับเกษตรกรชาวนาใครได้แล้วจะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิสถานะในการส่งข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรให้กับทางธนาคารธกสค่ะส่วนวันที่เก้าธันวาคมเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดตามที่นำเรียนให้ทราบเลยได้รับปกติเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงและยังไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใดค่ะส่วนวันที่สิบห้าธันวาคมเป็นการจ่ายเงินพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศนะคะค่าป่วยการ สองพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีรายการหักขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมวันที่สิบแปดธันวาคมรอบการโอนอีกครั้งหนึ่งสำหรับไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่มีการปรับปรุงส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสจากกรมส่งเสริมการเกษตรใครได้แล้วจะไม่ได้รับอีกใครยังคงไม่ได้อย่าลืมตรวจสอบเช็ควงเงินให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็วันที่สิบเก้าค่ะเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสิบเก้าธันวาคมเบี้ยยังชีพเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการนะคะสำหรับสองร้อยบาทให้กับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโอนตรงเข้าบัญชีให้และเงินพิเศษอันนี้เงินพิเศษจริงๆค่ะคุณผู้ชมเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่มีการอนุมัติจากกรมบัญชีกลางทั้งหมดแปดเดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทถึงแปดร้อยบาทจะได้รับตามช่วงอายุได้รับไม่เท่ากันโอนตรงอีกครั้งหนึ่งรอบเก็บตกรอบการโอนซ้ำใครได้รับแล้วจะไม่ได้รับอีกส่วนใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินมีการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วก็จะโอนตรงเข้าบัญชีให้ในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้และได้รับเงินตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทถึงแปดร้อยบาทไม่เท่ากันอย่าลืมตรวจสอบเช็ควงเงินนะคะ และโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินค่ะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงในกลุ่มผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบครบ สิบสอง เดือนเป็นระยะเวลา สามสิบหก เดือน เงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคนโอนตรงเข้าบัญชีให้คราวละไม่เกิน สาม คน สูงสุดอยู่ที่ สามพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินให้เรียบร้อยนะคะ นี่คือตารางการจ่ายเงินและสวัสดิการจากทางภาครัฐ และก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารในการเพิ่มเงินอุดหนุนพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งข่าวนี้ไม่เป็นข่าวจริง ยังคงได้รับเหมือนเดิมตามปกติ ใครชื่นชอบแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ